สวัสดีครับ วันนี้เจอรีวิวสั้นๆ ระหว่างขับรถไปนะ ก็ เพื่อความประหยัดเวลารีวิวนี่ครับ รีวิว Nimbus ยี่สิบแปด เจล Nimbus ยี่สิบแปด นะ ก็ เวลาเราไป ดูที่ shelf ของ ASICS นะครับ เราจะเจอ รองเท้าประเภทการใช้งานและเขาจะมีระบุไว้ถึงความเร็วในการใช้งาน อย่างเจล Nimbus นี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ หก ผมไม่แน่ใจว่า หกศูนย์ศูนย์ หรือ หกสามศูนย์ นะ หก เนี่ย แน่ๆ คือตอนนั้นผมไปที่ งาน Time Trial ที่ มาเลเซีย เวลาเขาจัดบูธเขาก็จะมาจัดคนมาเลเซียนะเขามาจัดบูธแล้วก็เอารองเท้ามาโชว์นะเขาก็จะมีระบุ pace นะ อ่าเจล Nimbus อ่าไม่ว่าจะรุ่นไหนก็จะวิ่งประมาณนี้อ่า Kayano ประมาณนี้อ่า Cumulus ก็ประมาณนี้ อ่า Magic Speed Metaspeed เนี่ยก็จะมีระบุไว้เลยว่ารองเท้าแต่ละคู่วิ่งประมาณไหน ที่จะยกตัวอย่างก็คือเอ่อมันมันก็วิ่งได้ประมาณ pace หกได้หก หกครึ่งเงี้ยได้ อ่าซึ่งความตั้งใจผมก็กะว่าจะใช้ เจล Nimbus ยี่สิบแปด ที่เพิ่งได้มา ไปลองวิ่งด้วยนะฮะในงาน Amino Vital นะฮะ ปีที่แล้วนู้นนะผมใช้ Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ นะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามันคือ พี บี หรือเปล่า แต่ว่าผมก็วิ่งได้ดีแบบงงๆ เพราะอากาศด้วยมั้งอ่า วิ่งขึ้นสะพานพระรามแปดนู่นนี่ ดังนั้นใช้ Cielo เอ็กซ์ วัน นะ ก็วิ่งดี แต่ว่าปีนี้ ไม่ได้ใช้รองเท้า super shoe แข่ง เพราะว่าเจ็บอยู่นะ ก็ไม่มั่นใจเลยว่าจะต้องใช้ รองเท้าคาร์บอนเนี่ยมันจะไม่ไหว ก็เลยใช้เจล Nimbus ยี่สิบแปด แล้วกะวิ่ง pace หกนี่แหละ หก หกครึ่งอะไรประมาณเนี้ย หกบวกลบอ่ะ เออ ดูสภาพนะ ดู effort เอาไม่ได้ดู pace นะ เพราะปรากฏว่าพอไปวิ่งแล้วจริงๆเนี่ย คือเจล Nimbus หลายคนจะบอกว่ามันยวบใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยมันจะ firm กว่าเล็กน้อยนะแต่ผมคิดว่าความนุ่มใต้เท้าเนี่ยมีเท่าเดิม คล้ายๆ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ยี่สิบห้า อาจจะนุ่มมากกว่าหน่อย ยี่สิบหก ก็นุ่มประมาณหนึ่งอ่ะ ยี่สิบเจ็ด ก็ firm ขึ้นมา พอ ยี่สิบแปด เหมือนจะ ทำให้ประสิทธิภาพของการวิ่งมันดีขึ้นอ่ะ เออ แต่เขาก็ระบุว่า หก pace หก นะ เออ ทีนี้พอออกตัวเนี่ย เรื่องน้ำหนักก่อน น้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กว่ามั้งในไซส์เก้านะครับ เรื่องไซส์ผมก็ซื้อตรงไซส์นะครับ ไซส์ Nimbus เนี่ยมันไซส์ตรงอยู่ละ นะฮะอ่ะบอกก่อนสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยใช้แฟน ASICS รองเท้าสาย cushion นะสายนุ่มๆเนี่ยความนุ่มความสบาย cushion comfort เนี่ย Nimbus คืออันดับหนึ่งของ แบรนด์ ASICS นะ แต่ถ้ารองเท้า support เท้าล้มเท้าแบนก็ต้องเป็น Kayano นะฮะทีนี้มาที่ Nimbus feeling มันเป็นยังไงนะน้ำหนักสองร้อยแปดสิบหนักไหมต้องบอกว่าก็หนักกลางๆนะสำหรับผมผมไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงมันถ่วงนะอาจจะด้วยบรรยากาศด้วยอากาศด้วยล่ะเขาวิ่งไปเรื่อยๆห้าโลนะ โลแรกเนี่ย เอ่อสี่ ปลายปลายนะต่ำกว่าห้านะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันอะดรีนาลีนหรือบรรยากาศพาไปก็วิ่งประมาณนี้ก็ยังโอเคอยู่ผมพยายามวางเท้าแบบ แปะอย่างเงี้ย วางแฟลตวางเท้าแฟลต นะถ้าสังเกตอีภาพ insert ก็จะเห็นว่าพยายามวาง วาง วางวางกลางเท้าแล้วก็ไปเรื่อยๆ นะก็วิ่งพอโลที่สองก็เหลือประมาณ pace ห้า ห้าศูนย์อะไรเนี่ยห้าต้นๆนะ pace อ่ากิโลที่สามก็ห้าหนึ่งสี่กิโลที่สี่ก็ห้าสามสี่กิโลที่ห้าก็ห้าสามหกรวมแล้วเนี่ย pace เฉลี่ย ระยะมันเกินเนาะระยะมันห้ากิโลครึ่ง ห้าจุดห้า เอ่อ pace เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหนึ่งเก้า หรือห้าสองศูนย์ก็ถือว่าเป็น pace ปกติสำหรับที่เคยวิ่ง ใน สิบ k สิบ k ผมก็จะวิ่งอยู่ประมาณเนี้ยห้าสิบ ห้าสิบสอง สี่สิบเก้าอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ห้าสิบสาม ห้าสิบสองอะไรเงี้ยประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ถือว่าสามารถทำเวลาได้ ประมาณนี้ห้า ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองศูนย์ อ่า ก็จะต้องมีคำถามว่าหนักไหมจริงๆหนักไหมผมคิดว่ามันก็คงมีน้ำหนักไม่งั้นผมก็คงอาจจะไม่แตกนะอ่ะถ้าใช้รองเท้าเบากว่านี้มันคงจะสบายกว่านี้พวก Magic Speed หรือ Metaspeed Tokyo หรือปารีสอะไรเงี้ยมันก็คงจะสบายกว่านี้แต่คู่นี้มันเป็นรองเท้าใส่ cushion เราแค่เอามาลองเพื่อดูว่าเฮ้ยมันจะไปได้ประมาณไหนเพราะถ้าไปสิบโลด้วยรองเท้าคู่นี้ก็อาจจะด้วย pace นี้ก็อาจจะเหนื่อยไปหน่อยนะ เพราะฉะนั้น pace ที่ผมคิดว่าเหมาะกับคู่นี้ก็น่าจะแบบที่เขาบอกนั่นแหละก็คือ pace หกนะ pace หก หกครึ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมไปย้อนดูหน่อยว่ามันตกลงมันหกหรือมันหกครึ่งนะ ผมชอบไปดูร้าน ASICS อ่ะใครลองลองไปดูนะ Cumulus จะเร็วกว่า Nimbus นะ Cumulus มันจะบางกว่ามันจะ firm กว่าคือมันตอบสนอง เร็วกว่ามันเบากว่าเขาก็เลยระบุให้มันเร็วกว่า เพราะฉะนั้นคนที่รู้สึกว่า Nimbus เนี่ยมัน อืดไปนะ อืดหน่วงไป ผมคิดว่าลองไปใช้ Cumulus ดู ก็ยังได้ความนุ่มความสบายอยู่ แต่ว่าบางลงแล้วก็ firm ขึ้น แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะ ก็ราคาถูกด้วยนะฮะ Cumulus ส่วนคนที่อยากได้รองเท้าสำหรับเดินด้วย เดินเป็นหลักแล้วก็จะวิ่ง ผมคิดว่า Nimbus ก็ได้นะ แต่ว่า Nimbus จะมีความนุ่มเวลายกกระเป๋าเดินทาง หรือยืนนานๆอย่างเงี้ย ผมคิดว่ายืนนานๆแล้วมันมีเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่แล้ว การที่จะให้มัน firm แน่นมั่นคง แต่ว่ายังมีความนุ่มใต้ฝ่าเท้าด้วยเนี่ย ผมคิดว่า Kayano ดีกว่า แบบเห็นได้ชัดเลย ผมจะบอกอย่างนี้ทุกทุกคลิปเลยบอกว่า ถ้ายืน หรือเดินหรือทำงานเยอะเนี่ย ไป Kayano ดีกว่า หรือถ้า Kayano แล้วรู้สึกว่ามัน หนักไปก็ไปใช้ จี ที สองพัน จี ที สองพัน มันก็เป็นตัวรุ่นน้องที่ประกบจับกับ Kayano คือมันจะเป็นสาย cushion กับสาย support สาย cushion ก็คือ Nimbus ตัวรองก็คือ Cumulus สาย support ก็คือ Kayano ตัวรองก็คือ จี ที สองพัน แล้วก็ไอ้สองตัวเนี้ยมันก็จะมี พื้น outsole แบบ เอ ที อาร์ All Terrain เติมเข้ามาอ่ะก็ลองดู สมมติว่าใครที่ เดินแล้วก็ ไป terrain แบบ ไป trekking ไปนู่นนี่เขาก็จะมีรองเท้าสำหรับ all terrain แบบว่า มีดอกอ่ะเออ Nimbus มีดอก Kayano มีดอกอะไรเงี้ยผมว่าเป็นไอเดียที่ดีสำหรับคนที่ต้องการรองเท้าที่ใช้เดินเป็นหลักนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้ไปลอง Nimbus มารู้สึกว่าประทับใจ คือ Nimbus นี่ผมมี ทุกรุ่นอะตั้งแต่ยี่สิบสิบกว่ายี่สิบยี่สิบสามนะ ยี่สิบสามทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลยนะยี่สิบสามเป็นเจล ยี่สิบห้าเนี่ยเป็น Major Change ก็คือเปลี่ยนเป็น Pure Gel ที่ซ่อนอยู่ ปกติเจลเนี่ยเขาจะเป็นเจลอย่างที่เรารู้กันนะ เจลแบบเจลใสๆขุ่นๆ เจลขุ่นอะโชว์เจลอะนะ เมื่อก่อนยุคนู้นอะปีสองพันสิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม ผมก็ใช้เนี่ย Kayano จี ที สองพัน เอ่อเนี่ยไปวิ่ง trail ด้วยนะ เออ ไปย้อนดูเหตุการณ์ดู ยังจะดู อ้าว กูใช้ กูใช้ ASICS ที่มีเจลนี่หว่า ไปวิ่ง trail ที่ เอ่อเพชรบุรีงาน Columbia Trail ห้าสิบโลอ่ะ เออใช้อันนั้นคู่นั้น แล้วก็ Tiger Tiger เขาใหญ่ยุคปี สองพันสิบสี่ หรือ สิบสามเลยนี่แหละ ก็ใช้ ASICS รุ่นที่มีเจลนะ ยุคนั้นเนี่ยเจลดังนะ เจลคือรองรองเท้าที่ดีที่สุด ที่เขาว่ากันนะนะ ตอนนั้นก็ใช้อยู่ อ่ะก็ประมาณนี้ Nimbus เดินทางมาถึง ยี่สิบแปด แล้ว ผมคิดว่าเป็นรองเท้าที่แนะนำได้โดยไม่ไม่ต้องกลัว แต่ว่าแน่นอน ร้อนแน่นอนนะ ร้อนหน้าเท้า ร้อนใต้อุ้งเท้า แต่ผมวิ่ง ห้า k ที่ผ่านมาผมไม่ได้รู้สึกร้อนนะ มันแป๊บเดียว มัน แล้วผมก็ ผมก็อืมถามฝากถามนิดนึงว่า ทุกคนมีความรู้สึกว่ามันร้อนใต้เท้าแล้วมันยังไง มันคือไม่สบายตัวใช่ไหม หรือมันอะไร ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้รู้สึกว่ามัน มันเป็นปัญหานะ ร้อนใต้เท้า แต่แน่นอน ถ้าไปต่างประเทศถ้าไปเมืองนอก ก็จะไม่ใช้รองเท้าที่มันโปร่งและก็ รูเยอะมาก เช่น พวกรองเท้า racing อ่ะใส่ ในเมืองนอกเมืองหนาวเนี่ยใส่เดินเนี่ยหนาวครับ ไม่ควร นะก็ใส่รองเท้าเนี่ย Nimbus อะไรเงี้ย Nimbus ก็ก็อุ่น หรือ อะไรนะ Superblast เออ Superblast เคยใช้ไปเดินโตเกียว ก็สบายดีใช้งานหลากหลาย คือ Superblast เนี่ยมันหน้าผ้ามันหน้าผ้ามันอุ่นอ่ะไม่ค่อยระบายมาก เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อดีของรองเท้าที่มันอุ่นๆหนาๆอวบๆแล้วก็เดินสบาย Nimbus มีข้อสงสัยอะไร ก็ฝากคำถามมานะได้ใต้ลิงก์นี้นะฮะ ผมคิดว่า วิ่งดีวิ่งสนุกแล้วก็แน่นอนถ้าถามว่าเป็นคู่เดียวจบไหมอ่ะฝากทิ้งท้ายนะฝากทิ้งท้ายเพราะว่า หลายคนก็ต้องถามว่า คู่เดียวจบมีจริงไหมผมว่าทุกคู่รองเท้าทุกคู่สามารถเป็นคู่เดียวจบได้อันนี้ในมุมมองผมนะ อ่า อย่าง อาซูล่าอย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นคู่เดียวจบได้ อ่าแม้กระทั่ง Noosa Tri ที่ผมชอบมากเป็นคู่เดียวจบได้คู่เดียวจบในที่นี้คือโอเคเราไม่ได้วิ่งทุกวันนะสูตรของผมคือวิ่งสามวันต่อสัปดาห์อะไรเงี้ย จันทร์พุธศุกร์เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็มีช่วงเวลาให้โฟมได้คลายตัวแต่รองเท้าที่คู่เดียวจบมันควรจะเป็นไงรองเท้าคู่เดียวจบมันก็ควรจะเป็นรองเท้าที่ใส่ daily เป็นหลัก แล้วใส่แข่งได้ ความหมายคือใส่ daily เป็นหลักไม่ควรจะเป็นมีแผ่นคาร์บอน หรือแผ่นไนลอนที่มันสะท้านแล้วมันมีส่งแรงคืน มันควรให้เป็นโฟมธรรมดาที่ไม่ต้องมี responsive มี energy return มากนะเพื่อให้เท้ามันได้ลดแรงโหลดที่กระทำต่อฝ่าเท้าข้อต่อเอ็นกล้ามเนื้อนะ แต่โอเคถ้าใคร happy กับรองเท้ามีแผ่นคาร์บอนอันนี้เราไม่ก้าวก่ายหรือเราไม่ไปยุ่งกับเขานะก็คือเขามีสิทธิ์ที่จะใช้อยู่แล้วเป็นเรื่องของเขานะแต่ส่วนตัวผมถ้าจะแนะนำตัวเองเป็นหลักผมจะเลือกรองเท้า ถ้าเป็นคู่เดียวจบนะ daily เป็นหลักแล้ว เป็น daily ที่แข่งได้เช่น Noosa Tri Noosa Tri มันใช้ได้ทุกอย่างแข่งก็ได้ มันเบาไงแล้วมันตอบสนองดี หรือรองเท้า Rebel วี ห้า อันนี้ก็ใส่ซ้อม ซึ่งผมก็เคยเอาไปลงมาราธอน หนูซาไดผมก็เคยเอาไปลงมาราธอน แล้วก็ Mark Six นะ Mark Six ไม่เคยลงมาราธอน แต่ว่าผมคิดว่า Mark Six ได้นะ Mark Six Azura หรือแม้กระทั่ง Nimbus Nimbus วิ่ง long run ได้ วิ่ง easy ได้ long run Nimbus ผมเคยเอาไปใช้ long run สามสิบโล ได้อยู่ได้อยู่นะแต่ก็อาจจะเป็น แอล เอส ดี นะ ส่วนแข่งก็อย่างที่บอกแข่ง ห้า k สิบ k ผมว่า Nimbus สบาย เคยไปโตเกียวฮะ ไปโตเกียวเนี่ย เจอคนใส่ Nimbus ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบสาม มั้ง เออ ยี่สิบหก มั้ง เออ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็เห็นเขาใส่ ไปเบอร์ลินมาราธอนก็จะเห็นพวกเนี้ย Clifton Nimbus อะไรพวกเนี้ย เต็มไปหมดเลย ทุกคนใส่แบบสามารถใส่ daily ไปแข่งมาราธอนได้ จริงๆฮะ คนต่างประเทศอาจจะไม่ได้ไม่ได้ super shoe กันอย่างญาติหรือญาติเนี่ยที่อยู่อเมริกา เขาก็เนี่ย รองเท้าของเขาส่วนใหญ่ก็คือ รองเท้าตกรุ่นที่เป็น daily แล้วลดราคา แล้วเอาไปแข่ง โอ้โหอ้อมีน้องคนหนึ่งใช้ Bondi ไปแข่งนิวยอร์กมาราธอนนะอันนี้เป็นไอเดียนะสำหรับคนเริ่มต้นเนี่ยไม่จะอาจจะไม่ต้องไป super shoe หรือไปต้องคิดอะไรมาก แบบที่ผมเอา Nimbus ยี่สิบแปด ไปลองวิ่ง ห้า k ก็สนุกดี save เท้าไม่เจ็บนะฮะ นี่คือรีวิว Nimbus ยี่สิบแปด นะฮะ สั้นๆนะหวังว่าเดี๋ยวเราจะถึง location วิ่งละนะวันนี้สายหน่อย จะเก้าโมงละ โอเคนะเดี๋ยวรอฝุ่นจางนิดนึงวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ความสบายของ Nimbus นี่โหโคตรสบาย ไม่สะท้านสะท้อนเลย แต่ไม่ยวบนะ ผมเจ็บ soleus อยู่ ก็เลยต้องใช้คู่นี้ คิดว่าตอนนี้ไม่เจ็บเลย